ขณะนี้ หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ กันต่อนะครับความคืบหน้าเรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับก็ตัวละครในเรื่องนี้ห้าคนที่อยู่บนเรือก็เริ่มเคลื่อนไหวเริ่มขยับเริ่มออกมาพูดเปิดใจออกมาให้ความร่วมมือกับทางตำรวจก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแซนใช่ไหมที่ลงเรือไปพร้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปจำลองเหตุการณ์
ค่ะ
นะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็มีอีกสามคนซึ่งประกอบไปด้วย กระติกแล้วก็มีปอแล้วก็มีจ๊อบนะฮะสามคนที่ ลงเรือไปกับทางเจ้าหน้าที่ตอนประมาณสองทุ่มเพื่อไปชี้จุดนะครับแล้วก็ จำลองสถานการณ์จำลองเหตุการณ์เนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโดยพยานคนแรกที่ลงเรือไปชี้จุดก็คือกระติกทางตำรวจเนี่ยพาขึ้นเรือที่ท่าน้ำนนทบุรีตอนสองทุ่มสิบห้านาทีจากนั้นก็ไปจำลองเหตุการณ์ ที่บริเวณจุดตกเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก่อนจะถึงสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับ ซึ่งกระติกเนี่ยอยู่ตรงกลางลำเรือด้านหลังคนขับใช้เวลาจำลองเหตุการณ์ประมาณสามสิบห้านาที จากนั้นก็เอากระติกเนี่ยขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง แล้วก็มีการสลับให้ปอเนี่ยมาลงเรือแทนปอก็คือเจ้าของเรือนะไฮโซปอนี่นะ โดยนักข่าวก็ถามถึงเรื่องที่กระติก ไปขอขมาแม่แม่ของคุณแตงโมแต่แม่ไม่ให้อภัยซึ่งกระติกก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อในเรื่องนี้ ต่อมาตอนสองทุ่มห้าสิบตำรวจพาไฮโซปอขึ้นเรือไปจำลองเหตุการณ์ในเส้นทางเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของปอเนี่ยตำรวจได้มีการจำลองเหตุการณ์เรื่องของความเร็วและก็ทิศทางในการขับเรือรวมไปถึงการวนเรืออยู่กลางแม่น้ำโดยปออยู่ในตำแหน่งด้านข้างคนขับเรือ ขณะที่ทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีการสังเกตนะครับว่า เมื่อมาถึงช่วงที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเรือสปีดโบ๊ทมีการบีบแตรดังเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านสอดคล้องกับคำให้การของพยานก่อนหน้านี้นะครับ การจำลองเหตุการณ์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับต่อมาสามทุ่มยี่สิบนาทีจึงพา ปอเนี่ยกลับเข้าฝั่งนะครับ ขณะที่ปอกำลังเดินจากท่าเรือไปที่รถตู้นักข่าวก็ถามถึงความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งปอก็ได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามก่อนจะขึ้นรถตู้ไปนี่นะฮะ นี่คนที่สองคนที่สามก็คือจ๊อบ นะฮะลูกน้องของปอตอนสามทุ่มสิบเก้านาทีเนี่ยก็ลงเรือไปชี้จุดจำลองเหตุการณ์เป็นคนที่สาม นะครับ ตามคำกล่าวอ้างของกลุ่มเพื่อนที่บอกว่าในวันเกิดเหตุจ๊อบเป็นคนขับเรือโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้น ก็กลับขึ้นมาที่ท่าเรือแล้วก็เดินกลับไปที่รถซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลตามเนื้อตัวของจ๊อบ ว่ามันเกิดจากอะไรเจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบคำถามก้มหน้าก้มตาเดินขึ้นรถไปนะครับ นี่นะครับ รวมแล้วตอนนี้เท่ากับว่ามีสี่คนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ไปลงเรือกับทางตำรวจเพื่อจำลองเหตุการณ์นะครับ ก็มีแซนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปก่อนคนแรกเลยนะครับแล้วก็มีเมื่อคืนนี้ก็มีปอมีจ๊อบมีกระติกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนโรเบิร์ตคนสุดท้ายไม่ได้ร่วมลงเรือเนื่องจากบอกกับทางตำรวจบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วย มีโรคความดันสูง
ครับ
ค่ะจริงๆก็มีข้อมูลว่าเขาป่วยเป็นโรคความดันเนี่ยตั้งแต่วันที่ทั้งสี่คนไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วนะคะ
เออ
อ่า
แล้วโรเบิร์ตไม่ได้ไปเพราะความดันสูงจนต้อง admit เข้าโรงพยาบาลปรากฏตัวอีกทีก็คือตอนขอขมาแม่ส่วนตอนลงเรือไปทำแผนไปเอามาไปชี้ไปจำลองสถานการณ์ไปจำลองเหตุการณ์ก็ป่วยอีกทีหนึ่งนะคะก็คือเป็นความดันไม่สามารถที่จะไปร่วม
ครับ อ่า
ชี้จุดหรือว่าจำลองสถานการณ์ได้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อตอนสี่ทุ่มเศษๆที่ผ่านมา แต่ว่าเมื่อตอนทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับที่โรงพักเมืองนนทบุรี นะครับมีภาพของไฮโซปอของโรเบิร์ตแล้วก็คุณกติกนี่นะครับ ไปที่โรงพักนะครับหลังจากที่มีสอบปากคำเสร็จทางตำรวจเองเนี่ยก็จัดให้มีการขอเข้ามา มีลากเก้าอี้มาสองตัวนะครับคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็คือคุณแม่คุณกตาคุณแม่ของคุณแตงโม
ค่ะ ค่ะ
และก็พี่ชายคุณแตงโมนะครับ
ครับ
คุณโรเบิร์ตนะครับคุณปอนะครับก็เป็นคนที่ถือพวงมาลัยไปขอขมาแม่ของคุณแตงโมเป็นคนแรกนี่นะครับ มีอย่างอย่างที่บอกว่านะครับเนี่ยคุณคุณปอใช่ไหมฮะคุณปอเนี่ยคนแรกเลยนะครับก็ถือพวงมาลัยไปนะครับคุณแม่ของคุณแตงโมก็นั่งเก้าอี้คุณปอก็นั่งคุกเข่านี่นะครับก็บอกเลยบอกทั้งน้ำตาบอกว่าเนี่ย
อืม
จะเป็นลูกชายแม่ โรเบิร์ตเนี่ยครับเนี่ยทั้งคุณปอบอกว่าให้สัญญากับคุณแม่คุณแตงโมทั้งน้ำตาบอกว่าจะเป็นลูกชายแม่ดูแลแม่ไม่น้อยไปกว่าที่แตงโมดูแลแม่เลยผมให้สัญญาต่อหน้าตำรวจต่อหน้าสื่อมวลชนขอให้แม่ยกโทษและก็อโหสิกรรมให้ผมด้วยก่อนที่จะยื่นพวงมาลัยและก็ไปกราบเท้านะครับและก็สุดท้ายก็มาสวมกอดกันอย่างที่เห็นเนี่ยแล้วเนี่ยบอกว่าเนี่ยขอโทษไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนขวามือก็คือพี่ชายคุณแตงโมนะครับไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
คุณแม่โมครับ ผมปอ ผมเป็นเพื่อนกับโม วันนี้ ผมขอแสดงความเสียใจกับแม่จากการจากไป ในฐานะที่ผม ชวนโมไปทานข้าว ถ้าวันนั้น ผมไม่ได้ชวน เหตุการณ์การสูญเสียแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น แม่ครับ ผมขอให้คำมั่นสัญญากับแม่ การจากไปจากของโมครั้งนี้ ผมขอเป็นลูกชายแม่ และผมจะดูแลแม่ ไม่ให้น้อยไปกว่าที่โมดูแลแม่เลย ผมขอให้คำมั่นสัญญากับแม่ ต่อหน้าตำรวจ ต่อหน้าสื่อมวลชนครับแม่ ผมเสียใจครับแม่ครับ ผมขอให้แม่ ยกโทษอโหสิกรรมให้ผมด้วยครับแม่ ผมขอโทษครับแม่ ผมไม่อยากให้แม่จากไปแบบนี้ครับแม่
นี่นะครับขณะที่คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยปอได้พาแม่เนี่ยไปทำบุญร่วมกันให้กับน้องโมนะฮะน้องแตงโมเนี่ยฮะและก็สวดมนต์ด้วยกันแม่ก็เลยคิดว่าหลังจากที่เขาพยายามติดต่อบอกก็เข้าใจว่าเป็นคนดีและก็พูดจาก็สุภาพเรียบร้อยจึงยอมอขอโทษและก็ยกโทษให้
ครับ อืม คือยอมให้มาขอโทษ
ค่ะ
ยอมให้มาขอโทษและ
ยอมให้มาขอโทษ
ครับ
ก็ยกโทษให้ด้วย
อืม
นี่ตอนรับพวงมาลัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่มีคนหนึ่งที่ไม่รับคอม
ที
ไม่รับคำขอโทษ
ครับ
ก็คุณแม่เนี่ยแหละค่ะคุณแม่เนี่ยไม่รับคำขอโทษของคุณกระติก
คือกระติกใช่ไหม? อา
เดี๋ยวคุณดูตอนช็อตที่คุณกระติกมา เป็นคิวของคุณกระติกเนี่ยนะคะ คุณกระติกเนี่ยคือลักษณะเหมือนพยายามจะกอดคุณแม่นะ แต่คุณแม่ไม่ได้สวมกอดเหมือนกับที่เราเห็นภาพตอนที่กอดคุณปอนะคะ
ครับ
แล้วก็พวงมาลัยในมือ เดี๋ยวจะมีภาพที่ที่มีแค่คู่เดียวเดี่ยวๆไหมคะ
อืม
อ่าเนี่ยในมือคุณแม่เนี่ยมีสองพวงมาลัยแล้วนะ แล้วก็ทางคุณกระติกเนี่ยก็เอาพวงมาลัยมา คุณแม่เอาพวงมาลัยคืนกลับไป
ไม่รับ
ไม่รับ
อา
คือไม่รับเพราะคุณแม่ยังไม่ยกโทษให้ สองมือในพวงนั้นเป็นของคุณปอกับคุณโรเบิร์ต อันนั้นคุณแม่รับแล้ว
ครับ
ส่วนของคุณกระติกคุณแม่ส่งคืนนะคะ แล้วก็ถามหลายคำถาม การถามของคุณแม่เนี่ยนะคะนำมาซึ่งการตอบคำถามของคุณกระติกแบบที่เรียกว่าเรียกทัวร์ลงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ทัวร์ลงอีกรอบหนึ่งด้วยลักษณะ body language การภาษากาย ทั้งน้ำเสียง ทั้งรูปประโยชน์ที่พูดออกไป คือคุณแม่ถาม คุณคุณกระติกก็บอกว่าก็ให้แม่ไปคุยกับตำรวจ เวลาคุณแม่ถามก็ใช้วิธีพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะเหมือนสวนกันไปสวนกันมา
ครับ
เออไม่ไม่ไม่ได้ว่าซอฟซอฟนิ่งๆช้าๆแบบนี้นะคะ อันนี้ที่ชาวเน็ตเขาสังเกต
อืม อา
อย่างที่สามภาษากาย ส่ายหัวตลอด ส่ายหัวส่ายหัวส่ายศีรษะส่ายหน้าตลอด ลักษณะคือมันเป็นภาษากายของการปฏิเสธการไม่ยอมรับ
ครับ
แต่นี่คือโมเมนต์ของการมาขอขมาลาโทษ ขอขมาขอโทษคุณแม่ หลายคนก็เลยบอกว่าคุณกระติกเนี่ยเรียกทัวร์ลงอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วคุณแม่ก็เลยไม่ให้อภัย
อา ครับ
ฟังช่วงนี้หน่อยนะคะ ที่คุณกระติกมาขอขมาคุณแม่ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าการเป็นคุณแม่คุณแม่ยังยังไม่ได้รับพวงมาลัยของน้องกระติก คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลย ว่าน้องโมตกน้ำเพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้
หนูขอโทษจริงๆ หนูตั้งสติไม่ได้ หนูเสียใจ หนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้โทรหาแม่เป็นคนแรก หนูหนูยอมรับอันนี้ หนูหนูสติแตกมากๆ หนูหนู
หมายถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
คนสื่อสารไม่เก่งอ่ะคุณแม่ หนูสื่อสารไม่เก่ง แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆ แล้วณตอนนั้นหนูสติแตกอะแม่
ไม่คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย จริงๆกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำไป
แม่คนเราอ่ะ คนเราเป็นมนุษย์นะ หนูขออธิบายนะ
ค่ะ
การแสดงออกต่างกันนะแม่ หนูอยู่คนเดียวอ่ะ หนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย หนูหนูทำไม่ได้ หนูพูดจริงๆ หนูเสียใจ
คุณปอยังทำได้เลย
นั้นคุณปอแม่ คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะ ว่าหนูเป็นคนแบบนี้ หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้
คุณ
มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่
คุณ
แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคุณแม่คิดว่าพูดตรงๆนะ
อืมหนูอยากให้โมตื่นมานะ แล้วก็มาอธิบายกับแม่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้ว ทุกวันหนูนอนคิดถึงโม เอ้ย ตื่นมาช่วยหน่อย
งั้นหนูหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ
หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเอง แล้วโมเขาเดินไปฉี่อ่ะ
ค่ะ
โดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้ว อันนี้คือสั้นๆ แล้วก็ได้ใจความเลยแม่ ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้ หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือ คิดถึงเขาแบบในแง่ดีอ่ะ เฮ้ยไปนั่งเรือดีๆสวยๆ แต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น หนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงอ่ะ เรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่ คือในใจหนูนะ หนูมีสองสองหมวกเนาะ หนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขา สองคือผู้จัดการวันนั้นอ่ะเราไปเที่ยวกัน เราไม่ได้ทำงาน ถ้าวันนั้นเป็นการทำงาน เราจะดูแลนักแสดงอย่างดี โอเคไป หนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าฝันแม่นะ แล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอ่ะ ให้แม่ฟังด้วยตัวเองอ่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเอง หนูพูดไปอ่ะ เหมือนแม่ก็ไม่เชื่อ เพราะว่าหนูช้าเอง ตอนนี้หนูผิด หนูผิดเลยนะ หนึ่งอย่าง หนู หนูอ่ะสองอย่าง หนูไม่โทรหาแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ช้าไปทุกๆเรื่อง
เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพลูกแม่ลงคือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม
แม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม่
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะแล้วคุณก็ข
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
ึ้นมา อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ
แม่หนูขอโทษหนูขอโทษ
คุณไม่ใช่ปล่อยให้น้องโมลงไปในน้ำถึงลึก
คุณแม่หนูหนูเสียใจนะที่หนู
ถึงก้นสุดเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาสิ้นชีวิตในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสูด เขาพยายามตะเกียกตะกายนะ
ค่ะ
ใช้ไมค์ได้ไหมคะ
พี่จะบอกให้นะพี่ไม่ได้พูดเลยนะพี่ฟังพวกเราพูดนะ พวกเราเสียใจนะเราเป็นเพื่อนใช่ไหม พี่เป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นพี่ชายพี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหนเราลองคิดดูนะ คำเสียใจของพวกเราอ่ะมันเท่ากับคนในครอบครัวไหม นะครับ
เนี่ยค่ะคนดูช่วงนี้แล้วแบบโอ้โหนี่คือการมาขอขมาหรือว่ายังไงลักษณะหรือหรือจะบอกว่าเป็นการชี้แจงยังรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่การชี้แจงด้วยซ้ำมันเหมือนการเถียงอะไรแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็เนี่ยสรุปใจความนะคุณผู้ชม
โอ้โฮ ครับ อืม อืม ครับ อา
ไฮไลท์สำคัญสำคัญของบทสนทนาที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณกติกบอกเธอมีหมวกสองใบในฐานะเพื่อนและฐานะผู้จัดการ วันนั้นเธอไปในฐานะเพื่อนไปเที่ยวกัน หนูก็มีสิทธิ์ที่จะ รีแลกซ์มีสิทธิ์ที่จะเที่ยววันนั้นมันไม่ได้เป็นการไปทำงานถ้าวันนั้นทำงานหนูก็จะดูแลโมในฐานะผู้จัดการส่วนตัว
ครับ
อืม
เรื่องกระโดดลงไปคุณแม่ถามทำไมไม่โดดลงไปแม่หนูว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวโยติดประเด็นนี้ไว้นิดนึงเสร็จแล้วคุณแม่ก็สอนเหมือนสอนว่ารู้ไหมผู้จัดการดาราเนี่ยเขาต้องทำยังไง แล้วในช่วงที่คุณแม่ถามหลายคำถามบอกบอกตำรวจไปหมดแล้วแม่ หลายคนบอกว่าคุณกระติกเนี่ยจริงๆพูดเก่งเนาะ พูดพูดเก่งนะคะคือก็พูดจา
อืม อ้าว เธอบอกว่าเธอสื่อสารไม่เก่งอะ
เออแต่เนี่ยดูอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเธอพูดเก่งเนาะแต่ก่อนหน้านี้บอกสื่อสารไม่เก่ง
เออ ครับ อืม
แล้วก็ออกไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรก
ครับ
ประเด็นเรื่องว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมคะ หลายคนก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นดูกันหน่อยตกลงคุณกระติกว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นเพราะ มีคลิปนะคะที่เธอก็โพสต์เองอะนะตั้งนานแล้วอะเป็นคลิปที่พาลูกไปเรียนว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะในภาพก็จะเห็นว่าเธอดำน้ำลงไปในสระ ลักษณะเป็นการสอนแบบผู้ปกครองร่วมด้วยกับเด็กที่เรียนนะคะนี่ดำน้ำลงไปเสร็จแล้วก็อ่ะโผล่ขึ้นมานะคะ ช็อตสั้นๆแค่นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมที่หลายคนบอกอ้าว ไหนบอกว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
อืม
นี่คือฝั่งหนึ่งนะคะแต่ก็ต้องบอกอีกฝั่งหนึ่งว่ามีหลายคนเขาก็คอมเมนต์เหมือนกันว่าแต่สระเนี้ยมันเป็นสระที่ยืนถึง
ครับ
ลุกขึ้นมาปุ๊บยืนมาเนี่ยน้ำแค่เอวเองแต่ว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอย่างที่กู้ภัยบอกมันสูงประมาณตึก
อ๋อ อืม
แปดเก้า ชั้น
ครับ
อันเนี้ยคือเตะเท้าได้
อา
ดำน้ำได้แล้วโผล่ขึ้นมาปุ๊บมันไม่ต้องลอยตัวมันไม่ต้องเตะเท้าใต้น้ำแล้วเพราะว่ามันยืนถึง
ครับ คือ คือประเด็นคือที่แม่พยายามจะบอกเนี่ย คือไม่ได้หมายความว่าให้คุณกติกเนี่ยกระโดดตามคุณแตงโมไปหรอก คือคุณแม่ก็ถามแหละว่า อ้าว ทำไมไม่กระโดดลงไปช่วย แต่ใน ในสิ่งที่สังคมเนี่ยได้เห็นแล้วก็คือว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยท่าทีนะฮะของคุณกระติกต่อเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันดูแบบ ดูไม่ค่อยร้อนรน ดูเฉยเมย ดูยังรู้สึก
ไม่เต็มที่กับการตามหาทั้งตอนที่ขึ้นฝั่งมาก็รีบออกจากตรงฝั่งไปปล่อยกู้ภัยไว้แบบไม่มีข้อมูลเสร็จแล้วก็กลับบ้านบอกเพราะห่วงลูกหลังจากนั้นหายไปอีกหลายชั่วโมงเป็นประมาณสามสิบชั่วโมงโดยที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทางเจ้าหน้าที่เลย
ครับ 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 ในขณะที่คืนนั้นจำได้ไหมฮะ มีใครไปตามหาคุณแตงโมนะฮะ เพื่อนวงการบันเทิงเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเปิ้ลนาคอน ขี่สปีดโบ๊ทไปหาเออเจ็ตสกีไปหา
ที่ เจตสกี
คุณบีม
ไปหาคุณแตงโม
อืม
อืม
คุณบีมสรัญยู ไปตอนตีสองตีสามใช่ไหม
อืม อืม
คุณแอนนานี่นั่งเฝ้าอยู่ทั้ง ทั้งคืนถึงเช้า
อืม
ตามหาแตงโม บุคคลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ แต่ทราบข่าวรีบไป
อืม
แล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ